เฟิร์นค่ะสวัสดีน้องใบเฟิร์นค่ะแม่นิยมก็สวัสดีน้องใบเฟิร์นนะคะตั้งแต่รุ่นบุกเบิกมาทำที่เขาให้ทำเราก็ทำไปนะคะเนาะตั้งค่าไปเราไม่ได้เสียอะไรค่ะ แม่ ตั้งไว้ว่ามีมา <coughs> ไม่มีมาทุกทุกคนไหมคะจะมีมีจะให้ตั้งทุกคนไหมหรือว่าเป็นเพื่อน ให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะเข้าไปดูมีงานมีอะไรแล้วก็เพื่อนๆส่งงานไปแล้วก็เข้าไปดูให้เพื่อนๆได้ค่ะพี่น้องน้อยยังเลย แต่น้องพี่น้อยก็ไม่ได้เข้าไปสังเกตดูเนาะค่ะกินข้าวเช้าก่อนครับจ้าไลฟ์ยืนยันตัวตนเปิดค่าการมองเห็นค่ะ นะคะทำงานเหมือนเดิมนะคะพี่มาร์คเปิด นิยมค่ะคุณลำดวนก็สวัสดีคุณนิยมนิยมเนาะค่ะเนาะสวัสดีมาเพิ่มพลังใจค่ะขอบคุณค่ะพี่เดือนพี่เดือนมาเพิ่มกำลังใจพลังใจไม่รู้มีกี่ดวงตาแล้วสวัสดีค่ะคุณทองใบกำลังรับชมค่ะ คุณทองใบกำลังรับชมนะคะ เผื่อเราได้เนาะค่ะเนาะ เผื่อฟุกขึ้นมา <laughs> เผื่อเผื่อดวงดีเนาะค่ะเนาะเผื่อดวงดีทำไปเนาะค่ะเนาะทำ <laughs> ยายอ้วนก็ได้แล้วจ้าเมื่อเช้ายังไม่ได้ตั้ง ดอกค่ะ ยายอ้วนก็สู้ๆนะคะขอให้ <coughs> คุณ แม่ดาวก็สวัสดียายนวลเนาะค่ะสวัสดีจ้ายายนวลสวัสดีละให้ให้กำลังใจครับขอบคุณค่ะคุณทองใบขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะคุณสุพลนะคะคุณลำดวนก็สวัสดีค่ะแม่นิยมค่ะ แม่อ้วนสายสีดาค่ะสวัสดีสงกรานต์มาเที่ยวบ้าน ยายได้ผ่านในวัยนะคะยายอ้วน ยายอ้วนได้ตั้งค่าแล้วเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะสงกรานต์ร้อนมากเลยเนาะค่ะนำกันใครยังไม่รู้อะไรก็ต้องคุยพ้องพูดต้องคุยกันให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะคุณลำดวนนี่คุณลำดวนนี่ก็สุดยอดนะคะเนาะคุณลำดวนก็สอนทักทายให้กำลังใจได้เนาะค่ะเนาะ ให้กำลังใจได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกกำลังใจ คุณยาย คุณยายหลงกำลังรับชมค่ะ ป้ามดยังไม่ได้ตั้ง ไม่ได้ น้องกับอยู่กับพี่น้องน้อยนะคะมีแต่น้องใบเฟิร์นไม่ค่อยเห็นกันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้าน้องสวัสดีค่ะน้องใบเฟิร์นเนาะค่ะแม่ดาวเนาะค่ะเนาะ คุณประกายเพชรก็สวัสดีแม่ดาวค่ะสามเลยค่ะมันหมานเอา สี่คลิปจ้าโบนัสหรือยัง ยังเลยค่ะ ยังเลยค่ะน้องพี่พี่น้องน้อยยังไม่ได้เข้าไปดูเลยค่ะ สวัสดีน้องกับอยู่กับพี่น้องน้อยนะคะมีแต่น้องใบเฟิร์นไม่ค่อยเห็นกันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้าน้องสวัสดีค่ะน้องใบเฟิร์นเนาะค่ะที่แวะมาส่งกำลังใจเนาะค่ะนะขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณยายอ้วนเดินทางปลอดภัยเด้อจ้ายายอ้วนเนาะค่ะเนาะขอให้ยังก็ยังไม่หายไม่ยังไม่หายไข้เท่าไหร่เนาะค่ะเนาะแต่น้องก็ต้อง มาไลฟ์เนาะค่ะเนาะมาไลฟ์ยืนยันทุกท่านนะคะ มีงานให้ทำก็ทำเนาะค่ะเนาะเราก็ลงคลิปลงอะไรไป เราก็ลงเท่าที่เรามีเนาะค่ะคลิปเราก็ลงไปถ้าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะดูแล สุขภาพกันด้วยนะคะน้องน้อยก็ยังไม่หายไข้เท่าไหร่เนาะค่ะเนาะยังปวดหัวอยู่เลยน้อยก็ไม่มีคลิปจะลงนะคะเนาะ ดาวมีไว้เบิงสวัสดีจ้าน้องใบเฟิร์นก็สวัสดีแม่ดาวเนาะค่ะเนาะ รุ่นรุ่นดาวมีไว้เบิงค่ะ น้องร้อยเอ็ดก็สวัสดีแม่ดาวมีไว้เบิงเนาะค่ะสวัสดีทักทายกันเนาะค่ะเนาะสวัสดี ทักทายกันเนาะค่ะเนาะคุณสุ แม่นิยมก็ได้ตั้งแล้วบ่แม่นิยมก็ได้ตั้งแล้วบ่จ้ะ แต่พี่น้องน้อยเดี๋ยวถ้าเราไม่ลงให้เขา เผื่ออะไรขึ้นมาเนาะค่ะอันนี้เราก็ลงตามหน้าที่ของเราเนาะค่ะเนาะลงไปเนาะค่ะเนาะ คุณลำดวนก็สวัสดีน้องใบเฟิร์นค่ะสวัสดีน้องใบเฟิร์นค่ะแม่นิยมก็สวัสดีน้องใบเฟิร์นนะคะตั้งแต่รุ่นบุกเบิกมาค่ะยายนวล กำลังรับชมค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณดาวค่ะ แม่เพชรก็สวัสดีคุณดาวคุณ ยายนวลก็กำลังรับชมค่ะถึงเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆท่านไหน แล้วก็แวะเข้ามาทักทายให้กำลังใจได้นะคะ แวะเข้ามาเนาะค่ะเนาะแวะเข้ามาทักทายสงกรานต์ไปเที่ยวไหนหรือเปล่าเนาะคุณลำดวน น้อยไม่ไปไหนแล้วร้อนอากาศร้อนมากนะคะเนาะ ไปไหนอยู่บ้านดีกว่านะเขาส่งมาเมื่อคืนตั้ง ตั้งแล้วค่ะเอ้าเห็นไหมนี่ไงแม่เพชรแม่เพชรก็ก็ได้ตั้งนะน้องน้อยยังไม่ได้เข้าไปดูเลย ขั้นต่ำก็สามสิบห้าบาทเรา ได้ เราไม่ดัก ไม่ดังใครจะอยากดูเนาะยังไม่ลืมค่ะน้องชายค่ะต่างคนต่างทำงานเนาะค่ะเนาะไม่ค่อยว่างก็ว่างก็ทักทายกันได้นะครับน้องชาย ตั้งแต่ลูกคนเจริญประดู่รัตน์นะคะเนาะกำลังรับชมค่ะคุณจ๋าเนาะค่ะเนาะชื่อเล่นเพิ่นชื่อคุณจ๋าไผมีหลายคันเข้ามาเนาะค่ะเห็นแต่นะคะสวัสดีค่ะ คุณทองใบ สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะ บางคนนะคะหรือว่าน้อง เดี๋ยวต้องเข้าไปดูเดี๋ยวไปถามคุณต้องถามคุณลำดวนคือเหมือนเดิม น้องน้อยก็ต้องถามคุณลำดวนที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะนะขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณยายอ้วนเดินทางปลอดภัยเด้อจ้ายายอ้วนนะคะเนาะขอให้ยังสวัสดีแม่นิยมนะคะเนาะ คุณน้องใบเฟิร์นก็ทักทายหาคุณลำดวนได้นะคะทักทายหาได้เผื่อ มีเทคนิคเทคนิคหน่อยทำไม รับเร็วจังค่ะ พี่ลำดวนได้รับรายได้แล้วเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะเมื่อกี้พี่น้องน้อยอ่านไม่ทันเด้อน้องร้อยเอ็ดไม่รู้น้องน้องพูดอะไรสวัสดีจ้าแม่เพชรน้องน้องร้อยเอ็ดก็สวัสดีแม่ใบเนาะค่ะเนาะสวัสดีคุณทองใบเนาะค่ะเนาะสวัสดีทักทายกันนะคะ คุณทองใบผ่านหรือยังเนาะสวัสดีหกดวงตาค่ะขอบคุณค่ะคุณยายมีหลายอันอยู่เนาะค่ะ มีหลาย ตั้ง ของแม่เพชรก็ว่ามีมาแล้วแต่น้องน้อยก็เดี๋ยวต้องเข้ากลับเข้าไปดูใหม่นะคะเนาะยังไม่ลืมค่ะน้องชายค่ะต่างคนต่างทำงานเนาะค่ะเนาะไม่ค่อยว่างก็ว่างก็ทักทายกันได้นะครับน้องชาย ตั้งแต่บุลูก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆชาว creator ทุกๆท่านสวัสดีเข้าไปดูเนาะค่ะไม่รู้มีหรือเปล่าแต่แม่เพชรบอกว่าแม่เพชรน่ะของแม่เพชรน่ะมี สวัสดีค่ะแม่อ้วนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะที่แวะมาส่งกำลังใจเนาะค่ะนะขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณยายอ้วนเดินทางปลอดภัยเด้อจ้ายายอ้วนเนาะค่ะเนาะขอให้ยังยัง ไม่ได้ตั้งดอกค่ะโอ้ยายอ้วนก็ได้นะเนาะค่ะเนาะยายอ้วนก็ได้แล้วโอ้ยินดีเนาะค่ะเนาะ ยินดีกับ ทุกๆท่านนะคะน้องน้อยยังไม่ได้เข้าไปดูของน้องน้อย น้องน้อยอ่านถือก่อนนะคะนะหน้าคล้ายกำลังรับชมค่ะสวัสดีค่ะคุณ น้องใบเฟิร์นขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะดูแล สุขภาพกันด้วยนะคะน้องน้อยก็ยังไม่หายไข้เท่าไหร่เนาะค่ะเนาะยังปวดหัวอยู่เลยยายนวลเนาะค่ะเนาะสวัสดีทักทายกันค่ะร้อนมากเลยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณจากค่ะคุณยายนวลก็สวัสดีแม่ดาวนะคะยินดีที่ได้รู้จักนะคะน้องใบเฟิร์นเอา เอาอาชีพตัวเองมาทำมีหลายตั้งตั้งค่าตั้งค่า ตั้งค่าโบนัสตั้งค่า ผมไปทำงานก่อนนะครับ ขอบคุณครับน้องใบเฟิร์นนะคะขอบคุณนะคะน้องชายเดินทางปลอดภัยนะคะเฮงๆปังๆค่ะคุณประกายเพชรนะคะเนาะสวัสดีทักทายกันสวัสดีจ้าคุณลำดวนค่ะแม่ดาวก็สวัสดีคุณลำดวน แม่นิยมก็สวัสดีค่ะคุณขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะดูแล สุขภาพกันด้วยนะคะน้องน้อยก็ยังไม่หายไข้เท่าไหร่เนาะค่ะเนาะยังปวดหัวอยู่เลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณลำดวน สวัสดีค่ะคุณลำดวนกำลังรับชมค่ะห้องไลฟ์น้องน้อยคนหล่อก็คือไม่เข้าใจเนาะค่ะเนาะแต่ ไม่เห็นหรือว่ายังไงเนาะค่ะเนาะแต่พี่น้อยยังไม่ได้ตั้งอะไร ได้แต่ stream เนาะค่ะเนาะ ยังไม่ได้อะไรเลยคนเจริญประดูรัตน์เนาะค่ะเนาะกำลังรับชมค่ะคุณจ๋าเนาะค่ะเนาะชื่อเล่นเพิ่นชื่อคุณจ๋าไผมีหลายคันดาวมีไว้เบิงค่ะ น้องร้อยเอ็ดก็สวัสดีแม่ดาวมีไว้เบิงเนาะค่ะสวัสดีทักทายกันเนาะค่ะเนาะสวัสดี ถ้ายายนวล กำลังรับชมค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณดาวค่ะ แม่เพชรก็สวัสดีคุณดาวคุณ ยายนวลก็กำลังรับชมค่ะไว้ว่ามีมา <coughs> ไม่มีมาทุกทุกคนไหมคะจะมีมีจะให้ตั้งทุกคนไหมหรือว่าเป็น ขอบคุณค่ะแม่อ้วนก็จับมือแม่นิยมจับมือแม่กันนะคะจำกันได้ไหมใช่ไม่ได้ซะแล้ว <laughs> จำได้จ้ะของร้อยเอ็ดได้ตั้งค่าโปรแกรมสมาชิกค่ะ น้องร้อยเอ็ดก็ว่าของน้องร้อยเอ็ดได้ เผื่อเราได้เนาะค่ะเนาะ เผื่อฟุกขึ้นมา <laughs> เผื่อเผื่อดวงดีเนาะค่ะเนาะเผื่อดวงดีทำไปเนาะค่ะเนาะทำปังปังๆค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆทักทายทุกคนนะคะคุณประกายเพชรก็ทักทายเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะคะการมองเห็นครึ่งชั่วโมงนะคะเนาะมาครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆท่านไหนบ้างก็เดิน